เอาละครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ ก็อยู่กับ การรีวิวอีเวนต์นะครับสำหรับการ์ดใหม่เนาะการ์ดชิเอลนะครับ ก็ ผมได้ทำการปิดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คือ โอ้ยไม่รู้ว่าจะเสียดายดีหรือเปล่านะแต่ว่า เราก็อยากแบบส่งท้ายปีนะ ก็ก่อนที่จะไปรีวิวนะก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกคนเลยนะครับที่ติดตามช่องของผมเนาะขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ก็ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำคลิปไปอีกนานเท่าไหร่นะแต่ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยผมหายไปนานๆแบบว่า ทำคลิปไม่ปะติดปะต่อทุกอีเวนต์แล้วเนี่ยก็ แน่นอนนะครับผมไม่ได้ทิ้งช่องนะ แต่ว่า ผมอาจจะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับก็ สวัสดีปีใหม่นะปีหน้านี่เป็นปีฉลูปีวัวนั่นเองนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็ไปอ่าน skill ของการ์ดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปอ่านหน้านี้ดีกว่านะหน้า เขาเรียกว่าอะไร ดูที่สมุดภาพดีกว่านะครับ skill แรกเนี่ยเมื่อเริ่มแต่ละ turn ครับรับเครื่องมือก่อสร้างนะครับ เครื่องมือก่อสร้างคืออะไรนะครับ มีคำอธิบายบอกนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันที่ไม่ใช่ landmark หรือพื้นที่ว่าง ใช้เครื่องมือก่อสร้างเพื่อสร้าง landmark โดยอัตโนมัติ สามารถมีเครื่องมือก่อสร้างได้สูงสุด1ชิ้นเท่านั้นนะครับ เมื่อทอยเต๋า double โอกาส 60% รับเพิ่มนะครับ แล้วก็ พ่วงมาด้วยเมื่อก่อสร้าง landmark อัตโนมัติ ด้วยเครื่องมือก่อสร้างเนี่ยติดตั้งด่านตรวจที่พื้นที่ที่เลือกนะก็คือปักป้าย stop นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเรายิ่งเบิ้ลยิ่งเบิ้ลเนี่ยเราจะได้ landmark เรื่อยๆนะมีโอกาสนะครับ คือไม่ใช่จะเป็น landmark ทุกหลังนะแต่ว่ามีโอกาสที่จะเป็น landmark เข้าใจใช่ไหม มันจะคล้ายกับอะไรอะ ไอ้จี้สูตรเจ้าของที่ดินอะแล้วก็ ประมาณนั้นอะจี้สูตรเจ้าของที่ดินจี้อะไรวะ ที่มันเบิ้ลแล้วมันได้ landmark อะสเก็ตจรวดปะนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ skill ที่2นะเพิ่มโอกาสทอยเต๋า double 33% ใน1 turn เมื่อทอยเต๋าได้ double 3ครั้งโอกาส 85% ย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูการทอยลูกเต๋านะครับผมชอบนะผมชอบ skin การ์ดนะมันสวยมากเลยนะครับ ตัวส่วนตัวผมชอบนะ เรื่องของแอนิเมชันก็สวยนะครับ ลืมให้ดูภาพเลย ดูภาพสักนิดหนึ่งนะครับ สวยนะผมชอบนะ การลงสีการ มีตาสองสีด้วยผมเป็นคนแพ้ผู้หญิงตาสองสีนะครับ ไม่รู้ทำไมนะครับแต่ว่า เฮ้ย ช่างมันเลยครับ <laughs> เฮ้ยผมมาแผนที่ผิดนะเนี่ย ขออภัยนะครับ แต่ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เล่นได้ทุกแผนที่แหละนะครับ โอ้โหแล้วเจอนาเดียเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเมื่อเริ่มต้น turn เห็นไหม จะเห็นว่ามี สัญลักษณ์เนี่ย ไอ้ประแจครับอยู่บนหัวนะ แล้วก็ติดตั้ง ด่านตรวจได้เรื่อยๆนะครับ เรามาตรงนี้นะครับ เบิ้ล3ครั้งไปในแถวนะครับ เลือกไปไหนก็ได้ที่ต้องการนะครับ ตาแรกยังไม่ stop เขานะครับ เพราะว่าเขามีป้องกันไง เขามี barrier ในตัวนะครับ มันจะเลือกจบวิกจบล้มก็ได้นะ เอาจริงๆนะครับ แลนสุ่มเด เซตที่ผมใช้ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ทดลองดูนะครับ ทดลองก่อน เอาดี จะดูดปะล่ะ เอ้ย ไม่ให้ จะอัญเชิญปะล่ะ ไม่เชิญนะครับ ที่รู้ว่าแลนด์มาร์คพี่เพียบเลยน้อง ได้ดูดนะครับ อันนี้เหมือน stop ตัวเองเลยนะ ไม่เบิ้ลนะครับ ไม่เบิ้ลแบบนี้ก็มีโอกาสโดนนะเนี่ย โอ้โห เขายังไม่เรียกนะครับ โห เกาะผมแตกแล้วว่ะ 2-4 โอ้โห สวยแล้วครับ สวยแล้ว เฮ้ย เขากลับเมืองทุกรอบเลยนะน่ะ อือหือ โอเคโหรอดไปนะครับ เมื่อกี้ถ้าเขา5ได้นี่ผมตายเลยนะ12ไหมครับ แล้วมีโอกาสที่จะชนะวิกแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ stop ตรงนี้นะครับ ไป จบได้เลยนะครับ เห็นไหม landmark รัวๆนะครับ เดี๋ยวไปแผนที่ วงกลมนะครับรีวิวแผนที่วงกลมไปด้วยเลยนะครับ ขออภัยนะครับอาจจะได้ยินเสียงอย่างอื่นเข้าไปในคลิปนะครับ เช่นเคยนะครับประเทศเรากำลังพัฒนานะครับก็เลย ต้องมีเสียง เจียเสียงอะไรบ้างนะครับ มันอาจจะดังนิดนึงนะขออภัยคุณผู้ชมนะครับ แผนที่วงกลมเนี่ยถ้าเรา ตกในแผนที่ที่เป็นพิเศษนะครับเราจะได้ป้องกัน เป็นแบบป้องกันตาเคลื่อนย้ายนะครับเป็นจี้เหมือนคือเราได้จี้ตาเคลื่อนย้ายไปในตัวเลยอ่ะ โคตรดีอ่ะ ใครที่ไม่มีจี้ตาเคลื่อนย้ายเนี่ยคุณมาใส่ <laughs> เล่นแผนที่นี้ได้นะครับ ผมจะ12มาเลยแล้วกันนะ เบิ้ลนะครับ เป็นแลนเบิ้ลเข้าไปเบิ้ลเข้าไปนะครับ สวยนะครับ เบิ้ลอีกรอบ ผมมาตรงนี้แล้วกัน แลนด์มาร์กกระจายบอกเลย สู้ไหมล่ะอ๋อเขาสู้ต่อนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะจบไวได้นะ เนี่ยพอเราสร้างเป็นแลนได้เราก็สร้าง stop ไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะจบ ย้ายนะครับไปตรงไหนก็ได้จบนะครับ ติดตั้งด่าน เขาก็จะล้มไปใน turn ต่อไปนะ แผนที่วงกลมเล่นค่อนข้างง่ายนะ อีกสักเกมนะอีกสักเกมนะ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะแผนที่วงกลมนี่ก็แค่ทอยให้ วนๆไปนะครับ โอ้ เจอมีเมียนว่ะ เนมิออนนั่นเองนะครับ ไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย ว้าว ปิดมาด้วยกี่เพชรวะเนี่ย เบิ้ล2ไปก่อนแล้วกัน เบิ้ลไปก่อนนะครับ เบิ้ลไปก่อน คิดไม่ออกเบิ้ลไปก่อน เอ้า ตกเกาะเวรกรรม ไอ้ skill ทอยเบิ้ล3ครั้งไปไหนก็ได้นี่ไม่ติดนะครับ skill ที่2นะไม่ติด เนี่ย เอาดิ ฉันปักป้าย stop แทนนะครับ ยังไงล่ะ เอา อ๋อ เซตนี้ผม ไม่มีออกเกาะด้วยนี่หว่า เดี๋ยวผมไปลุ้นดูดเขานะครับ ถ้าเราใส่จี้โอ่งนะครับ จี้เนี่ย โอ่งสีฟ้าเนี่ย เครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเราจะดูดได้ทั้ง map เลยนะ เดี๋ยวผมตกให้ดูนะ ผมจะไปที่5นะครับ เห็นไหม มันดูดเป็นวงกลมเลยเว้ย โคตรโกงอ่ะ คือทั้งแถวอ่ะ <laughs> ทั้งแถวที่มันว่านี่คือทั้งวงนะครับ ดูดทั้งวงเลย ติดคุกก็มา โอ้โห ยึดพื้นที่ก็มี เฮ้ย อะไรวะเนี่ย 12 เลยกันนะครับ โอ้ ไม่ถึงอีก เอา ยังได้สต็อปอยู่ เขาไม่น่ารอดแล้วนะครับ ไม่วาร์ปเรียบร้อยนะครับ ก็รีวิวประมาณนี้นะครับ รีวิวไม่ถูกใจใครขออภัยไว้ด้วยนะครับ คือ ผมไม่อ่านในเพจอะก็มี คำเตือนหรือว่าคำด่าเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับการ์ดนี้เนาะคือเขาบอกว่าไม่ดีนะครับ และโดนแก้ทางเยอะแล้วด้วยนะครับสำหรับ การมาในอัปเดตนี้นะครับ คือแบบ ลูลูเบลเองก็เก่งแล้วพีเฮยองเองก็เก่งนะครับ ควีนอิซาเบลเองก็เก่งนะครับ ชิเอลเนี่ยมาช้าเกินไปนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นเนาะก็คือเป็นไวมูฮุนที่ เวอร์ชั่นที่สามารถปักป้ายได้ในคือไม่ skill ไม่น่าเกลียดนะถ้า ให้ผมวิเคราะห์ด้วยตัวเองที่ลองสัมผัสตะกี้นี่คือสัมผัสครั้งแรกเลยนะครับคือครั้งแรกในการลองการ์ดนี้เลยนะครับอ่ะเจอใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับบ๊ายบายจ้า